มะลิดีไซน์เล่นใหญ่จัดโปรต้อนรับปีใหม่แบบที่ไม่เคยจัดมาก่อนเลยค่ะ ตั้งแต่เปิดร้านมา 10 กว่าปีค่ะ แถมไปเลยนะคะ อัพลอนรางเทปสวยๆแบบนี้ทั้งหลังไปเลยค่ะสำหรับบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะคะ ติดม่านลอนรางเทปสวยๆแบบนี้ให้ไปฟรีๆไม่ต้องเพิ่มตังค์เลยค่ะ ในราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นอยู่ที่ 27,500 บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากแถมลอนรางเทปทั้งหลังแล้ว ยังไม่พอนะคะ ยังมีแถมผ้าโปร่งให้ไปอีก 5 ชุดเลยค่ะ เท่านี้พอหรือยังคะ
Nope.
ถ้ายังไม่พอนะคะ หวานอัพแถมให้ไปอีกเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบผ้าไหมเกาหลี ผ้าไหมญี่ปุ่นนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่อันนี้คือไหมญี่ปุ่นนะคะ นี่เนื้อผ้าไหมญี่ปุ่นนะคะ เนื้อเขาจะแบบว่ามีความเป็นโทนละมุนด้านๆแบบนี้นะคะ มีหลากหลายเฉดสีให้เลือกมากๆนะคะ อัพแถมไปให้เลยฟรีๆค่ะ ทั้งหลังเลยไม่ว่าจะเลือกห้องนอนเล็กห้องนอนใหญ่ได้ทุกห้องเลยนะคะ สามารถเลือกอัพผ้าไหมได้ฟรีค่ะ ในส่วนของผ้าโปร่งที่แถมนะคะ เนื้อก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เนื้อหนาๆสวยๆ ความเป็นลอนนุ่มสวยแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็แถมฟรีไปให้อีก 5 ชุดเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบจองกันด่วนๆเลยนะคะ โปรต้อนรับปีใหม่นี้ รับจำนวนจำกัดเพียง 30 หลังเท่านั้นนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเท่านั้นด้วยค่ะ เพราะว่าโปรนี้พิเศษมากๆนะคะ ขาดทุนสุดๆเลย ใครที่สนใจก็ทักมาจองได้เลยนะคะ ที่เพจด้านล่างนี้หรือที่ LINE @malidesign ค่ะ ส่วนถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการทราบว่าบ้านของลูกค้าเนี่ยจบราคาตามโปรไหมถูกกว่าหรือแพงกว่าก็สามารถส่งขนาดนะคะ มาให้เราประเมินราคาก่อนได้เลยค่ะ สามารถส่งได้ที่เดิมนะคะ เพจด้านล่างนี้หรือที่ LINE @malidesign ค่ะ ใครสนใจก็รีบจองกันด่วนๆนะคะจำนวนจำกัดค่ะ